มันจะโอ้ข้างจริงๆเป็นหลายเล็บเลย ตึง นี่เวลาพี่ตัดนะถ้าตัดเองนะคะตัดได้แค่อย่างนี้พอตัดแค่ตรงๆอย่างนี้ นะคะใช่แล้วก็ตรงนี้มันจะหนังมันจะไม่หุ้มเวลาเราตัดข้างๆมันจะทำให้หนังตรงนี้แห้งแล้วก็เหมือนหุ้มเล็บ เนี่ยค่ะหนังเราเยอะ ได้เลย เห็นไหมคะเนี่ยหนังเยอะแต่ว่าโคนตอนนี้มันค้างโคนอยู่ ตรงเนี้ย ตึงนิดนึงนิดเดียวค่ะ1 2 3โอเคออกแน่นอนโหยังรู้สึกได้เลยว่าแบบมัน แน่น เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าแน่นยังไงโอ้โหดูออกมาค่ะยาวเลยไหมคะ นี่ แล้วบวกกับหนังที่บอกว่ามันแห้งนี่อันนี้นี่โอ้โหเห็นไหมคะหนังก็เป็น เส้นเลย โอเคหมดค่ะเดี๋ยวหนูเคลียร์หนังให้นิดหน่อย จบ เห็นไหมหนังแล้วฝุ่น เห็นไหมคะหนานะคะถึงว่า ดูเล็บพอเวลาเราตัดข้างๆมากๆเป็นไงคะแหลมเล็บมันจะเป็นทรงแบบ เล็ก อย่าเกร็งนะคะอันนี้ เอาโคนออกแล้วออกแล้วออกแล้วแน่นแน่นแน่นออกแล้วออกแล้ว พี่รู้ไหมว่าตอนที่หนูแทงเข้าไปรู้สึก ฝุ่นข้างในเต็มรู้เลยเลยนี่ เห็นไหม นี่ฝุ่นทั้งนั้นเลยที่เกาะ ตามเล็บแล้วก็หนังอันนี้หนังแห้ง หนังแห้งนี่เดี๋ยวเอาหนังออกก่อนนะ นี่หนังมันติดกันเป็นแผ่นเลย อืด อืม อืม
อ่า
โอเคหมด นี่เห็นไหมมันจะใส ชมพูเลย กี้แห้งเป็นนี่ดู ถ้าอันนี้มันอยู่ข้างในเห็นไหมมันจะเหลืองๆ ต่างกันเลยนะเนี่ยแค่เราเอาออกแค่นี้ก็ฟินละเนี่ยลูกค้าฟินแน่นอนสบายโล่ง ใช้คำว่าโล่งได้แบบจริงใจ โล่ง นะอ่ะข้างนี้ไม่เกร็งนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูตัด แป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> เหมือนพี่เล็บดึงเข้าไป อันนี้งอเหมือนกันไม่เกร็งไม่เกร็งแป๊บเดียวแป๊บเดียว พี่จะได้สบายโล่งเห็นไหมเพราะว่าเล็บมันตรงมันไม่ตรงมันงอเข้าไป โค้งเข้าไป ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ดูนะดูนะ มีแง่งด้วย
มีปวดมาก
อันนี้ปวดเพราะมีแง่งพี่ โอเคหายแน่นอน นี่หนัง โอ้เอาหนังออกให้พร้อมกันเลย นี่เป็นไง โอ้ยพี่อันนี้สุดอ่ะ สุดอ่ะสุดสุดสุด ดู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 ปวดมากจริงใหญ่ด้วยใหญ่ที่สุดในบรรดาสามของฝั่งเมื่อกี้ ดูดิ มีแง่งด้วยเรื่องของเรื่องที่พี่ปวดมากเนาะอันนี้น่าจะเป็นปวดนี่
ปวดมากเลยเนี่ย
พี่หนูอยากให้พี่ดูนี้เพราะว่ามีแง่งจริงเป็นแง่งที่เรียวที่ค้างไว้อยู่
<laughs>
นะโอเค นี่แห้งหนัง ดูหนังเนี่ยเห็นไหมเป็นแผ่นเป็นเม็ดไง ดูหนังเป็นเส้นเลย ติดกันอะ หมด
โอ้
เนี่ยโล่งใสอมชมพูเลยไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่อะไรเลยใสมันไม่ขุ่น นี่เขาเรียกเล็บโล่งที่แท้จริง
โ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
อเคโอเค
โอเคโอเคชอบแบบนี้
แบบนี้
เพราะว่าตันตึงมานาน
มานานมากหลายปีแล้ว
<laughs> แน่นมานานแน่นมานาน เนี่ยเขาเรียกโล่ง สบายแล้วเล็บไม่งอแล้วจบ